ในตอนที่โลกกำลังไฟลุก สหภาพโซเวียตก็มีคำถามสำคัญข้อหนึ่ง เราจะส่งรถถังไปแนวหน้าให้เร็วกว่านี้ได้ยังไง ก็ส่งแม่งบินไปเลยสิวะ นั่นคือจุดกำเนิดของคู่หูหมูกระต่ายอันโตนอฟ A40 กริลยาตังเก้ ซึ่งแปลว่า รถถังติดปีก มันคือผลิตภัณฑ์อันเมามายของเตกิล่าและไลม์ที่สุดแห่งความ อะไรก็กูทางวิศวกรรม คอนเซปต์มันง่ายมาก จับรถถังเบารุ่น T60 มาติดปีกไม้กับผ้าใบอันเขื่องซะ แล้วให้เครื่องบินทิ้งระเบิดลากขึ้นฟ้า ไปปล่อยแถวแถวๆสนามรบ พอร่อนลงจอดปุ๊บ สลัดปีกทิ้ง แล้วก็ตะลุมบอน แต่ในทางปฏิบัติมันคือเรื่องตลก เพื่อให้ไอ้ก้อนเหล็กนี่มันเบาพอจะลอยได้ วิศวกรต้องถอดทุกอย่างที่ทำให้มันเป็นรถถังออก ปืน ถอด กระสุน เอาออกไป น้ำมันเหลือไว้แค่พอขับรถกลับบ้าน เกราะเสริม ฝันไปเถอะ สุดท้ายมันก็คือรถถังที่ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากบิน และในวันทดสอบจริง ทุกอย่างก็เป็นไปตามคาด เครื่องบินที่ลากมันไปเครื่องยนต์ร้อนจนแทบจะระเบิด เพราะสู้กับแรงต้านอากาศของอิฐติดปีกนี่ไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องตัดสายปล่อยมันทิ้งกลางทาง แต่นักบินทดสอบก็เก่งเกินคนนะ เขาประคองเจ้ารถถังบินนี่ร่อนลงจอดได้อย่างปลอดภัย จากนั้นก็สลัดปีกทิ้ง แล้วก็ขับรถถังเปล่าๆคันนั้นกลับฐาน เหมือนเพิ่งไปจ่ายตลาดมา โครงการนี้ถูกพับเก็บไป ไม่ใช่เพราะมันบ้า แต่เพราะพวกเขาไม่มีเครื่องบินที่แรงพอจะลากความฝันนี้ได้ตั้งหาก